สำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการแก้ไขนะครับ การไขแล้วมัน lag แล้วมัน warp นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเป็นแบบผมหรือเปล่านะครับ เวลาลง killbox หรือว่าไขบางครั้งเนี่ยล็อกมัน warp warp อย่างเงี้ยครับ จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าผมไม่ได้กดค้างนะ คือผมเลี้ยงปกติเลยครับ แต่ว่าคือเกมมันกระตุกอะครับ อ่าผมก็พยายามหาวิธีแก้ไขครับ แล้วมันก็ไม่เจอสักทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับดูไขไขแล้วล็อก warp อย่างเงี้ยหัวร้อนจัดเลยนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าโคตรเซ็งนะครับสำหรับสายไขนะครับ เวลาเราเคาะเนี่ยเราบางทีกดไปแล้วมันไม่ติดนะครับ ก็เซ็งๆนะอ่าแล้วอันนี้ก็คือการไขปกติแบบที่มันควรจะเป็นนะครับ เนี่ยครับ ลองดูนะลื่นๆเลยนะครับ สังเกตการเรียงล็อกก็คือเหมือนกับปกติเลยนะครับ เวลาผมลงคลิปนะครับ จะเป็นลื่นๆแบบนี้เลย มันก็จะแบบมันเลี้ยงง่ายครับ แล้วมันก็จะไขง่ายขึ้นเยอะเลยสำหรับในส่วนของวิธีแก้นะครับทำยังไงไปดูกัน อันดับแรกนะครับ ให้เรากดที่ Windows ครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Device Security นะครับอ่ากดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างนี้มานะครับ สังเกตด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า Call Isolation นะครับ ให้เรากดคลิกตรงนี้ครับอ่าสำหรับบางคนเนี่ยปุ่ม off ตรงนี้ครับ มันจะเปิดเป็นสีฟ้าเขียนว่า on อยู่นะครับ แบบนี้นะครับอ่าให้เราปิดจาก on เป็น off ครับผม แล้วก็ restart คอมทีหนึ่งครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะครับ สังเกตล็อกดูนะครับ ลื่นจัดนะครับ อันนี้ไขแบบโคตร easy นะครับ ลองดูนะเรียงล็อกได้แบบว่าแบบปกติเลยนะครับ แจ๋วเลยนะครับ อันนี้ใครที่มีปัญหานี้ก็ลองดูนะครับ เผื่อว่าจะช่วยได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้สายไขทุกคนที่มีปัญหานี้สามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย